เอากุ้งเอาเอากล้องจุ่มน้ำ
อืม
กล้องน้องกันน้ำของน้องลงได้
ไม่
ของลูกกันน้ำของลูกลงได้
มันได้ไม่ถูกคุณต้องมาเองครับ
อืม
เท่านั้นแหละ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ได้พายเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าถ้าพายเองนี่มีลุ้นใช่ไหม
นี่นะคะมือพายเก่งมาก ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย มือพายไม่ยิ้มเลยอืมเออยิ้มหวานน่ารักอยู่
ลงแต่ร้อยนิดนึง
ค่ำคนเอ๋ยจับ จัก
ไม่ไกลค่ะ ไม่ไกลค่ะ
ดันนี้
อีกแล้ว
มาดูคนพายขึ้นค่ะ แล้วก็มากับคนดีนะ
เออ
หนูอย่าสละเรือนะ
เดี๋ยวจะลงมาละ เดี๋ยวมาละเดี๋ยวพ่อต่อมาละพ่อละ
ชุ่ม
อะไร
ผีอยากมีหัว โอ้ ตาน้องสุดยอดเลย อุ้ยอุ้ยน้อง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 
โอ้ชุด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 
เข้าเกียร์เดียวเนาะอย่าลืมเหยียบครับ
เห็นนึกว่ารถเอ้ยเรือ เก่งจังเลยตัวเล็ก
แปลกคนรวมตรงนี้ก็สองร้อยหมด
น้องเข้าเกียร์ดีอย่าลืมเหยียบครับนะ น้องลืมเหยียบครับนี่พี่คว่ำได้เลย
น้องน้อง
ไม่ต้องเหยียบ
จุด
ทำไมน้องทำร้ายพี่
นั่นแหละน้องเบ้า นั่นแหละ
นี่น้องเขาสมมติว่าเป็นรถเครื่อง
มีมีเสียงเรือ
วันนั้นจ้างคนรุ่นนี่เออจ้างคนรุ่น
ได้วะ ลองบันดิตน้อยเลยตัว กำนันแม่แหละมาแล้วมาละ ไปแล้วนะมาเออตื่นนี่กล้าอะไรนั่นเลย